สวัสดีครับ พบกับผมอัดเทพคิวทองวิเคราะห์ก่อนเกม ก่อนที่เราจะเข้าบทวิเคราะห์กันนะครับ ใครที่กำลังหาช่องทางการลงทุนสนุกเกอร์ สามารถเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ วันนี้ผมเลือกคู่ระหว่างแบร์รี่ฮอว์กินพบจอห์นแอสลีย์ที่จะแข่งขันกันในรายการสนุกเกอร์แชมเปี้ยนชิพลีก 2025 ในวันนี้ 6 โมงเย็นตามเวลาบ้านเรา ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 3 ครั้ง ฮอว์กินเอาชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียว ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองคนฮอว์กินยังคงฟอร์มร้อนแรง แถมยังออกคิวได้แน่นอนและแม่นยำ โดยเฉพาะช่วงทัวร์แชมเปี้ยนชิพเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เขาสามารถเอาชนะแจ็คโจนและยักษ์ใหญ่อย่างจัดทรัมป์มาได้ และยังสามารถทำ 5 century break ใน session เดียวได้อีกด้วย ส่วนแอชลีย์ยังเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยกว่าฮอว์กิน รวมถึงช่วงนี้ยังมีฟอร์มการเล่นที่ยังไม่นิ่งพอ และใน 5 นัดหลังสุดของแอชลีย์ยังเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนตัวผมมองว่า แอชลีย์อาจจะยังได้เปรียบเรื่องที่เคยชนะมาก่อน แต่ถึงยังไงผมก็ยังมองว่าฟอร์มการเล่นของฮอว์กินก็ยังดูดีและเหนือกว่าอย่างชัดเจน และจะเอาชนะแอชลีย์ไปแบบไม่ยากเย็น แล้วพบกับผมอัดเทพคิวทองได้ใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ